สองไป สามมา สี่ ห้า หก เจ็ด แยบหน้าและข้าง อ่ะแข็งแรง สองเร็วสามเร็วสี่ ห้า หกเก่ง เจ็ดเก่ง เจ็ดข้างค่ะ มาอ่ะหนึ่งเร็ว สอง สามเร็ว สี่เร็ว ห้าเร็ว หก เจ็ด แปดเก้า สิบ ฮึบแข็งแรงสอง สามพยายามยกขาสี่ยกขึ้น ห้ายก หก เจ็ดยกสะโพกข้างใน ยกฮึบ อ่ะสอง สามเร็วสี่เร็วห้า หก เจ็ดห้า วีคอร์ส อ่ะหนึ่ง สองย่อยืดสามหน้าตรงสี่ยกแขนให้สุดห้า หก เจ็ด double knee ฮึบหนึ่ง สองยกขึ้นมาสามยกขึ้นมาสี่ ห้า หกห้า เจ็ด สับคอหน้าส้นเท้า สอง สามมา สี่ ห้า หก เจ็ด double kick kick หนึ่ง สองทุกข้อต่อเกร็งสามเร็ว สี่ ห้า หกเร็วเจ็ด double heel tap สี่ หน้ากระดาน ฮึบ ยกขาถอยหนึ่งสองสาม double double heel double heel tap สี่ ยกขาสี่ ฮึบ double สอง double heel tap tap สี่ ยก ถอย ชุดที่สามไปหนึ่ง สอง double heel อ่ะ เก่งมาก tap ยกเข่าสี่ หนึ่งสองเตรียมพลิกนะ double หนึ่ง double heel double heel tap สี่ เอาถอยสี่ double หนึ่ง สองเตรียมพลิก double heel ด้านโน้นซ้ายนะคะไปซ้ายนะ ยกหนึ่งสองสาม double หนึ่ง double สอง double heel double heel tap ฮึบ ยกหนึ่งสองสามสี่ double double heel อา tap ฮึบ ฮึบ walk forward เดินหน้าสี่หนึ่งสองสามสี่ มา mambo อ่ะหนึ่ง สองวันนี้นะ สาม